เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ พิธาลาออกจากหัวหน้าพรรคซะแล้วครับ เมื่อไหร่ผมจะได้เป็นนายกสักทีนะ <laughs> ขอหัวเราะหน่อยนะฮะ หัวเราะพร้อมกันทั้งประเทศครับ <laughs> มาสงสัยจะรู้ตัวนะ พิธามีสิทธิ์ไหมคะ พิธามีสิทธิ์ไหมคะ โดนคดีล้มล้างการปกครองนะครับ โดนคดีหาเสียงหนึ่งหนึ่งสองนะ พิธามีสิทธิ์ไหมคะ สงสัยจะไม่มีสิทธิ์แล้วล่ะครับตอนนี้ ว้าวุ่นนะ ว้าวุ่นตอนนี้นะ เขาบอกว่าเจ้าของพรรคตัวจริงสั่งให้ออก ก็ไม่รู้ใครนะ เจ้าของพรรคตัวจริงนะครับ มันมีตัวจริงมากกว่าไอ้พิธาอีกเหรอนะ เออ กับไอ้ ไอ้ลูกป่าเปล่า ไอ้ลูกป่านี่เจ้าของพรรคตัวจริงก็ว่านะ ปรับทัพครับ ปรับทัพใหม่นะ จริงๆมันก็ มันคงรู้ตัวว่ามันคงจะโดนคดีไอ้เนี้ยนะ คดีอะไรว่า คดีล้มล้างการปกครองอะ ที่ว่าศาลให้เวลา สามสิบ วันน่ะ นี่ก็จะครบแล้วนะ เดี๋ยวก็คงจะต้อง อ้าว ชี้แจงเสร็จ เดี๋ยวศาลก็คงจะขอเวลาพิจารณาอีกประมาณสักเดือนหนึ่งละมั้งนะครับ ขยายเวลานี่ครบแล้วเนี่ย ตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาจนมาถึงเนี่ย สิบห้า กันยาเนี่ย ก็ สามสิบ วันแล้วนะ ก็ไม่รู้ไปชี้แจงมั่งหรือยังนะครับ เออ มันก็คงจะเตรียมตัวโดนยุบพรรคนะ แล้วก็เตรียมตัว อ่า เป็นข้อหากบฏ แล้วเดี๋ยวไอ้ลูกพรรคมันก็เตรียมย้ายพรรค ก็คงย้ายไปอยู่พรรคเป็นธรรมป่ะนะฮะ คงไม่ตั้งพรรคใหม่แล้วมั้ง คง คงไปอยู่พรรคกับไอ้พรรคเป็นธรรมอะที่ว่านะ รวมหัวจมท้ายกับไอ้พรรคก้าวไกลมาได้ รู้สึกจะหนึ่งเสียงอะ ใช่ไหม เออ นะครับ ก็คงไปอยู่ด้วยกันอะ แล้วก็ค่อยเดี๋ยว เดี๋ยวจะเลือกตั้งก็ค่อยว่ากันใหม่ แอดมินก็คงว่าอย่างนั้นแหละนะ แล้วมันก็คงจะรู้ตัวว่ามันคงไปไม่รอดนะครับ ไอ้ที่บอกว่าจะเป็นนายกคนที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยนะฮะ เออ ตอนนี้ก็ให้เป็นนายกรถแห่อันดับ รถ นายกรถแห่อันดับหนึ่งนะครับ ในโลกเลยก็ได้ <laughs> นะ นายกรถแห่ นายก อ่ โซเชียลนายกอะไรนะครับปรากฏว่าด้อมส้ม ชมรู้ไหม ปรากฏว่าด้อมส้มบอกดีแล้ว นะสำหรับพิธาต้องไม่เป็นฝ่ายค้าน ต้องเป็นรัฐบาลต้องเป็นนายกเท่านั้นนี่ ยังเพ้อไม่เลิก <laughs> ยังอวยไม่เลิกครับท่านผู้ชมครับ ยังบอกว่า อยู่รออีกสี่ปีก็จะเลือกพิธาไปอยู่ไหนก็จะเลือก อืม ไอ้พวกด้อมส้ม ด้อมส้มยังไม่ตาสว่างอีกเหรอ นะครับเขาจะโดนข้อหากบฏอยู่ลำล่อแล้วเนี่ย ไม่มีได้กวาดได้เลือกแล้วแหละ นะ เออ ก็ยังยังไม่ลืมหูลืมตาเนาะคนพวกนี้ไม่รู้ว่าเขา ไปโดนอะไรมานะครับถึงได้หลงรักพิธาจังเหรอ นะ หลงอะไรขนาดนั้นไม่ลืมหูลืมตาเลย เออ นะครับโอ้ย ยังจะมาอวยบอกพิธาต้องไม่เป็นหัวหน้าฝ่ายค้านต้องเป็นรัฐมนตรีต้องเป็นนายกเท่านั้นเนี่ย ดูดิยังเพ้อเจ้อไม่โลกไอ้พวกด้อมส้มทั้งหลายเนี่ยดูสิครับ โอ้ย นะครับประเทศไทยเรานะ เออก็มีการเลือกตั้งมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละนะครับ สัตว์แต่จะเลือก เออเลือก นะขนาดนี้ก็ยังไม่ลืมหูลืมตายังไม่ตาสว่างอีกนะยังจะอ๋อนายกพิธานายกพิธาอยู่นั่นแหละ โอ้ยชาติหน้านะครับตอนสายๆนั่นนะ นะ เอออีกสิบชาติก็ไม่ได้เป็นหรอกนะ นะฝันไปเถอะนะครับ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ